นี่นะครับผมรองเท้านะครับ เบอร์44ครับเพิ่งซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อวานนะครับผม นะครับรองเท้าเบอร์44นะครับเบอร์10นะครับผมตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ แดดประเทศไทยครับ ไอสัตว์เลยประมาณ36ดูสิ ดูสิ ดูดิใส่ได้3 นิ้ว4 นิ้วเฮีย ดูดิ ดูดิแดดประเทศไทยชิบหาย คุณละ99อ่ะเนี่ยครับเบอร์44นะ44ย้ำว่า44นะ เนี่ย ไอสัตว์ ใส่ได้3 นิ้ว โอ้โหแดดประเทศไทยเฮ้ย ชิบหายน่ากลัวจังเลยดูแอนเป็นดูดิ
ไอ้มันคนละคู่ป่ะเนี่ย
คู่เดียวกัน ดูเบิ้งบ้างแม่งแอนเป็นคนบื้อเลยไปที่นี่กู ถ่าย
พอเดี๋ยวมันยาวเกิน
แหม ดูดิอ่ะ44อ่ะ อันนี้ก็44ดู ไม่ใช่คนละข้างนะดู ใช้ได้4 นิ้ว ดู จะได้4 นิ้ว ชี้ผายเอ้ยตายกู
พอแล้ว